ลงไปแล้วก็กลบฝังแล้วก็แยกย้ายกันนะขี่รถกลับบ้านตามปกตินะคะ
ฮัลโหลฮัลโหลหน่อย say hello หน่อย
ทีนี้พอ
โอ้ยเบิ่งหน้า
มีคนไปเจอศพเนี่ยเป็นเจ้าของสวนใช่ไหมคะตำรวจเขาก็เลยมาตามหาลูกชายค่ะ
<laughs> จะสั่งกัน เดี๋ยวกินเผื่อนะคะ
ถามเรื่องลูกสะใภ้ตัวเองก็ปฏิเสธไปบอกไม่รู้ไม่เห็นส่วนเมียของพ่อเนี่ยนะคะคือแม่ของตั้มเนี่ย
เดี๋ยวกินเผื่อเดี๋ยวกินเผื่อ
เอาถาดไปเอาถาดอยู่นั่นเลยเหรอหรือว่าเราเอาไปใส่เอา
บอกเห็นทุกอย่างที่ตัวเขาทำแต่ไม่ได้ช่วยเหลือหรือว่าช่วยอำพรางศพนะ
ไปใส่เอาดีกว่านะ
เราจะเอาข้าวต้มเรามาอีกไหม
ตำรวจสภ.แสวงหาก็
หืม
ข้าวต้มจะเอาไหม
จะเรียกตัวแม่ของตั้มเนี่ย
อืม
อืมถ้าไม่เอาก็เอาไปแบ่งกันแหละ
มาให้ปากคำด้วยเพราะรู้เห็นทุกอย่างนะคะทีนี้ทางด้านแม่แล้วก็น้องสาวของจ้อยกันบ้างนะคะก็คือผู้ตายเนี่ยเป็นยังไงบ้างเมื่อวานนี้นะคะคือพระก็นิมนต์เนี่ยค่ะก็เลี้ยงดูทั้งครอบครัวเลยโดยเฉพาะสามีเนี่ยที่ไม่ได้ทำงง
มะเขือเทศ
อืมมะเขือเทศ
ทำงานบ้านก็สร้างให้เจ็บป่วยขึ้นมาก็ออก
ถูแม่ถูมะเขือเทศ
ล่าสุดลูกสาว พอมันหายไป
นะปล่อยแก
ที่ไหนอ่ะ
กระโดดน้ำต่ำต่ำต่ำไม่ได้เกรงใจเลย
ไม่แม่นอน
เก็บปลดปล่อยอะไรสักอย่างนี่แหละ ถ้าอย่างนั้นน่ะ
เฮ้ยมันกบ
อืมพ่อเซฟกบน่ะ
กับปู
เมื่อคืนนี้ไม่ได้กินสักตัวเลย
ไม่ได้กินอีก
ปูหมดแล้ว ไม่ได้กินกุ้งสักตัวเลยเมื่อคืนนี่
คุกคิงมีอีกไหมคุกคิง มาเอาเด้อ
ไม่หน่อย
แล้วประจานเลยว่าไอ้ลูกคนนี้มันโตมาได้ยังไง
สมัยนี้มันเป็นอย่างนี้เลย
น่าจะนอนเรา
หลังเกิด
เอาไปใส่
จะที่
เหตุการณ์
ในนี้
มะเขือเทศ
ค่ะเพื่อนบ้าน
อืมมันก็หอมอยู่
ก็ไปแจ้งตำรวจภูธรบึงสามพัน
เปิดฝา
อืม
นะคะที่เพชรบูรณ์เนี่ยแหละ
ใส่นี่ด้วยลูก
เจ้าของท้องที่บอกคุมตัวไปเลยลูกชายอายุยี่สิบหกปีไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักค่ะแล้วก็
ใส่นี่ด้วยลูกเอากุ้งไหมกินกุ้งไหมยายแกะกุ้งให้กินกุ้งไหม
เดี๋ยว
สอบสวน
เอาไหมคะ
เขาบอกกับตำรวจอย่างนี้ว่าผม
แล้ว
เอา
ตกงาน ผมเพิ่งจะพ้น เขาเรียกว่าไปโดนจับมาในคดียาเสพติดก็ถูกคุมประพฤติไปแต่ทีนี้ตอนเช้ามาขอเงินแม่จะไปซื้อเหล้าซื้อบุหรี่อย่างเงี้ยค่ะ
เอากุ้งไหมเอามาเอาไข่ก่อน กินข้าวก่อน
แม่ไม่ให้แล้วก็นิ่งเฉยใส่อย่างเงี้ยเขาบอกเขาคุมอารมณ์ไม่ไหวเขาก็เลยทำร้ายแม่ตามคลิปนั่นแหละค่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องย่าใส่ให้แล้ว
เขาถามเขาว่าเสพยาแล้วเขาก็บอกเขายืนยันนะว่าไอ้ที่คุณเห็นเนี่ยคุณตำรวจบอก
ยัง
เหลือตัวนี้ด้วยนะ
ไปตีแม่ไปทำร้ายแม่เนี่ยผมเพิ่งทำแม่แบบเนี้ยครั้งแรกแล้วผมก็รู้สึกผิดนะ
ไม่รู้
โอ้ย
ผมก็สงสารแม่เหมือนกันไอ้ที่ทำไปมันขาดสติโอ้
คืออยากกินข้าวต้มคือสิแซ่บ กินข้าวต้มก่อนเด้อ
ลองฟังดูค่ะ
ค่อยสิกินกุ้ง
ผมขอตังค์
เมื่อคืนนี่กินปูมื้อนี้กินกุ้ง
ขอตังค์ทำไมครับซื้อบุหรี่ครับ บุหรี่คุณแม่ไม่ให้ ครับ ก็เลยลงมือทำร้ายเลย ผมบอกเขาเงียบอะครับ เขาก็เสพอะ แม่ก็เสพอะ เสพอะไร เสพยาบ้า แล้วหนูอะ ผมก็เสพยอมรับผมมาทำงานทำงานครับ
แซ่บอยู่มันขึ้นที่ขึ้นอยู่ที่ว่าเราปรุงเปรี้ยวหวานเผ็ดจักหน่อยนึง
เฮ้ย แปลกเนาะ เออ นี่นี่ยายทวดค่ะเป็นยายทวดของผู้ต้องหานะคะถามยายทวดเหลนคนนี้เป็นยังไงบ้างยายทวดบอกเกเรงานการไม่ทำวันๆกินแต่เหล้าเสพยาบ้าเมาเสร็จปุ๊บก็หาเรื่องเนี่ยตบตีคนในครอบครัวขนาดเหลนคนนี้นะคือตอนแรกก็เห็นมาตั้งแต่อ้นแต่ออกแล้วใช่ไหมก็ดูก็น่าจะดีทรงดีอะแต่ยายทวดบอกไม่ใช่อย่างนั้นเพราะเนี่ยขนาดฉันเนี่ยแก่มากแล้วเนี่ยยังโดนไปด้วยเลยนะวันก่อนนี่มันถือมีดเข้ามาแล้วมาขู่ยังคิดเลยว่าโอ้ตายแน่ๆตายแน่ๆอาจจะตายวันนี้แน่ๆสุดท้ายเนี่ยอยู่ๆก็ไม่แทงเดินไปกระทืบแม่แท้ๆแทนวันนั้นฉันก็หวาดเสียวเหมือนกันลองฟังดูค่ะ
อืม อืม เดี๋ยวไปใส่จาน
กลัวไหมเวลาเขาโมโหเขาของขึ้น
ฉันบอกอ้าวตายก็ตายทำไงอ่ะมันกระชากเลยเนี่ยมันกระชากนะ
อืม
กระชากมาแล้วเขา บ้านโน้นเขาก็เห็นด้วย
อืม
เขานั่งดูอยู่เขาบอกเออเนี่ยตายแน่ มันถือมีดมา
อืมครับ
มันแล้วมันต้องตีข้าวมานี่แล้วเนี่ยมันจะมาแต่งยาย โอ้ยอยู่กันยังไงต่อไปล่ะเนี่ยแม่เป็นยังไงบ้างที่โดนกระชากอะค่ะแล้วก็โดนกระทืบกลางถนนเนี่ยเห็นว่าตอนนี้นะคะอยู่โรงพยาบาลน่ะหลังช้ำไปหมดเลยค่ะและตามร่างกายก็เป็นแผลหลายแห่งนะคะในเบื้องต้นตำรวจบอกเดี๋ยวต้องสอบปากคำผู้ต้องหาเพิ่มเติมด้วยเพราะว่าคือจริงๆยังสับสนนะยังคุยไม่ค่อยรู้เรื่องอะเมาด้วยอะค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็โดนไปข้อหาทำร้ายร่างกายบุพการีไว้ก่อนเลยนะคะและเดี๋ยวก็ตรวจฉี่หาสารเสพติดในร่างกายค่ะ
มะเขือเทศ กาแฟข้าวต้มอาหารเช้า เอ้า
เดี๋ยวเราพักกันก่อนครู่เดียวนะครับช่วงหน้ามาเปิดใจลุงพลแห่งบ้านกกอกหน่อยครับ
เหลือไว้ให้เชยชมอยู่หนึ่งตัว <laughs> เรามาเป่ายิงฉุบกันว่าใครจะได้คนเป็นคนได้กินปูตัวนี้
ตอนนี้หลายสำนักโจมตีลุงพล รับงานได้เลยงานละหมื่นงานละหมื่นแป๊บแป๊บแสนแป๊บแป๊บแสนลุงพลเปิดใจทีเลยครับบอกว่าไม่หากิน
<laughs> เดี๋ยวมาเฉลยนะว่าใครจะได้กินสงสัยจะได้เป็นยายแน่ๆเลย <laughs> พวกพวกนี้เขาอาจจะไม่ลุย
กับการตายของน้องชมพู่ ช่วงหน้ามาดูครับ
<laughs> น้องแบมมันไม่รู้ด้วยนี่ว่ากุ้งเหลือว่าปูเหลือ
ยาแก้ไอตราอาปาเช่สัญลักษณ์รูปคนป่าอาปาเช่ เรื่องชาอย่าปล่อยให้เมทิโคโลมีตัวยามีโคบาลามินรักษาอาการชาจากปลายประสาทอักเสบ สองส่งความห่วงใยเคียงข้างคนไทยเราจะยิ้มและก้าวไปด้วยกัน S A
อยู่นั่น
สอง
พ่อกินบอกว่าข้าวต้มได้ห้าถ้วยพอดี ฉันเน้นข้าวต้ม ของก็เลยเหลือ
ผมเริ่มต้นวันดีๆในทุกเช้า
บ่ แสดงว่าข้าวต้มหมด
ค่ะข้าวต้มหมด
เช้าเนี่ย
บ้านนั้นข้าวต้มหมด
ใหม่รสช็อกโกแลตใหม่แบรนด์ซุปไก่สกัดสูตรช็อกโกแลตเติมสิ่งดีๆให้รสช็อกโกแลตลองยัง
เหลือหนึ่งเซฟเซฟนี่กินเยอะอยู่
อืม
เซฟ
การล้างมือเป็นประจำ
เหลือเซฟ
พี่นิด
และถูกต้องด้วยสบู่เป็นอีกทางในการป้องกันตัวจาก
เหลือนิดเหลืออ้อ
อ๋อ
แบคทีเรียแต่ไม่ใช่สบู่ทุกอันจะเหมือนกัน
แล้วก็เหลือ พ่อซัน
ล้างมือด้วยเซฟการ์ดช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียได้นานถึงยี่สิบสี่
อืมแฟนพี่นิด แล้วก็
พอพอพอข้าวต้ม
ชั่วโมง ล้างมืออย่างถูกต้องปกป้องคุณด้วยเซฟการ์ด
แต่ว่าพวกเรามีอาหารเสริมคือกุ้งอะ
เพียงมาสะบัดแล้วลุกขึ้นมา
ดีนะที่เราห่อเอาไว้
โอ้แม่แม่เล็งอยู่แล้วเมื่อคืนนี่
เนสกาแฟเบลนด์บลูกักเก็บความหอมของเมล็ดกาแฟสองสายพันธุ์ พร้อมปลดปล่อยความหอมเกินห้ามใจ
ไปเรียนโทไปเรียนเรียนมสท
เข้มข้น
ไปอยู่ห้องอยู่บ้าน
และนุ่มนวลที่เจอตัวเนสกาแฟเบลนด์บลูเข้มนุ่มลงตัว
มันเป็นหอพักของมหาลัยเนาะ ตอนเช้ามันก็จะมีเราลงมากินข้าวที่ห้องรวม ห้องรวมทุกเช้าเที่ยงเย็น
อาหารซื้อเหรอเหรอ
อาหารอาหารอยู่ในค่าห้องพักเลยค่ะ
โอ้
มันจะคืนมันจะวันละ
เตรียมลมหายใจเย็นสดชื่น ไปกับฮอน
สามร้อยบาท
เบื่อไหมที่เปิดแอร์แล้วต้องเจอ
อืม
วันละสามร้อยบาท
กับกลิ่นเหม็นอับ
แพงเลยอ่ะ
ต่อคน
ไม่เย็นแถมกินไฟ
ต่อคน ทั้งห้องพักด้วยนะแม่
จ้างช่างมาล้างแอร์ต้องนัดหมาย
อ
ห้องพักอาหารเช้าอาหาร
ืม
ขั้นตอนการล้างก็ยุ่ง
เที่ยง อาหารเย็น
อืม
สกปรกเลอะเทอะแถมต้องเจอคนแปลก
อยู่ในนั้นหมดเลย
ประมาณเฉลี่ยถูกมื้อละร้อย
หน้าที่พร้อมจะเก็บค่าล้างแอร์เป็นหลักพัน
ค่ะมื้อละร้อย
จบปัญหากวนใจด้วยน้ำยาทำ
ถ้าวันไหนเราไม่อยู่เราไม่กินนี่
เขาก็จะ
ซีผลิตจากประเทศสหรัฐอเมริ
หักไหม
ไม่หัก
กา
ใส่ได้ปะทีนี้
ก็ตัวนั้นไง
มีบอกว่ามีอยู่คือกินลือ กระเป๋ายิ่งใส่ยากมีอยู่
สามารถช่วยได้ทั้งแอร์บ้านแอร์รถใช้งาน
สรุปว่าปูตัวนี้ยายเป็นคนจัดการ โซยเลย น่ากลัวคนอื่นเขาจะไม่มาลุยเขาจะไม่มาลุยมือ
น้ำยาทำความสะอาดแอร์ บี ซี ซี หนึ่งขวดมูลค่า สามร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษสำหรับผู้ที่โทรเข้ามาตอนนี้รับสิทธิ์ซื้อ ห้า ขวดในราคาเพียง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท และพิเศษสุดๆสำหรับ สามสิบ สายแรกที่โทรเข้ามาเราแถมน้ำยาทำความสะอาดแอร์ บี ซี ซี ให้อีก หนึ่ง ขวด รวมทั้งหมด หก ขวด เฉลี่ยแล้วเหลือขวดละ สองร้อยหกสิบห้า บาท ยังไม่พอเราแถมผ้าไมโครไฟเบอร์อย่างดีมูลค่า ห้าสิบบาท ให้อีก สามผืน รวมมูลค่าทั้งหมด สองพันสี่ร้อยเก้าสิบบาท
บ่ต้องมีน้ำจิ้มก็แซ่บเพราะมันสดอยู่แล้วนะหวาน
แต่ว่าคุณจ่ายเพียงหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สั่งซื้อสินค้าโทร
ไม่ต้องมีไม่ต้องมีซีฟู้ดมาจิ้มโอเคเลย
หนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งหรือ add ไลน์มาที่แอท อาร์ เอส มอลล์
อาบน้ำที่ไหน อาบตรงฝักบัวล้างตัวน่ะเหรอ
หลุมดำดูเหมือนหลุมไปจางสีเลยแต่ตรงนี้
เอออยู่ใกล้ๆสระว่ายน้ำ
แต่ว่าเขากินฮอทดอกเยอะอยู่
ล้างแล้วผิวซันซิลสูตรเซรั่มใหม่สวยเร็วมากพิเศษ
คุ้มจริงๆครับยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
หนาวอ่ะ หนาวมากเลยอ่ะ
คุณแม่เก้าในสิบจากกลุ่มสำรวจความใจมีแพนเทนออยเมนต์ด้วยสามคุณสมบัติช่วยฟื้นบำรุงปกป้องและดูแลอ่อนโยนและไม่ก่อให้เกิดการแพ้
หนูกระโดดน้ำตาม ตามเลย
ผิวลูกที่คุณแคร์ดูแลด้วยกัน
<laughs>
ตอนแรกนึกว่าใครโดดน้ำ
มีแพนเทนออยเมนต์
ขึ้นหรือยังขึ้นจากน้ำหรือยัง
ขึ้นแล้ว
นี่ไง หนูกระโดดแบบไม่ได้ยั้งคิดเลยหนูโดดปุ๊บหนูขึ้นเมื่อไหร่หนูก็โดดโดดใกล้โดดไกลหนูก็โดด
ตูม ได้ยินสิตาแดงๆหมดเลยวันนั้น
ไหนบอกว่าอะไรนะไม่มาอีกแล้วทะเล
<laughs> ตอนนั้นงอนไง
อ่าไม่มาอีกแล้วทะเลน่ะมันเข้าตาหนู
งอน
นอนทะเล
นวลทะเล
ช่วยลดเลือนจุดด่างดำสามเท่า บูสต์ผิวดูกระจ่างใส
ไปแกะจังไดดอกแกะปูก็ได้กินบ่เป็นได้บ่รู้จักหลักการกินได้นี่ ไปไหน อ๋อพัดเอามาให้ที่ห้อง เอามาให้ที่ห้อง
ฮะ เอามาเอามากินนี่พี่บ่
ห้องใครห้องเราลูกหลังใครหลังเราอยู่บ้าน
อยู่บ้าน อยู่บ้านหลังใครหลังเรา
เหรอ
ค่ะ
ใช่
เห็นบ่
แม่นี่พวกหนูกินอยู่เนี่ยเขามาให้
หลังห้องก็กินแล้ว
เขากินหมดแล้ว
เขาไปให้แล้วเขายังไม่เอาไปให้เหรอคะ
มามา
เอา
อ๋อเอาไปแล้ว
กินด้วยกัน
เดินอยู่ริมทาง
<laughs>
หลายเด้อ
ฮะ
ปวดข้อมันลดยากนี่
ไม่ทันแล้วค่ะ
แต่ว่า
<laughs> บอกไม่ทันแล้วค่ะ
แสดงว่าไม่ตุ๊กออกหน้าบ้านเขาไปให้หลังบ้าน
ไหน แม่นง
เออเนี่ยยายนง ไม่เห็นเราไม่ได้สังเกต
อาจจะไม่สังเกต เพื่อนพักหลังไหน
หลังแรก
ที่เกิดขึ้นที่ซอยเทิดไทยสามสิบสาม
หลังนั้นมีห้าคน
ก็เห็นเห็นเงาเห็นแกเดินไปอยู่คิดว่าคิดว่าแกเรียบร้อยหมดแล้วชวนไปขึ้นรถ
รถไฟเนี่ยฮะเนี่ยฮะ
เราก็ยังงงๆอยู่
และไอ้เหม่อลอย
แกก็เลยร้องใส่เราพอดี
ใจครับเดินทำท่าเหมือนจะข้ามพอก้าวขาเท่านั้น
บ้านหลังนั้นมีห้าคน
รถไฟมาอย่างเร็วกระแทกร่างลงไปนอน
หลังแรกอะ
ค่ะห้าคน
ข้างทางครับ
ไป ไป
นี่ดูความตกหนักเห็นไม้ปัดฝนไหมคะ
ยัง บอกยังว่าผมนาย อยู่นี่
คือเหมือนมันปัดน้ำไม่ออกอ่ะ
มา
แล้วแล้วสักพัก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 ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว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 โอ๊ย
โอ้
พี่เซฟพี่ซันขึ้นหรือยัง
เอ้ยนี่ขนาดคันที่
ไอ
ยังค่ะ
เป็นคลิปเนี่ยนะปัดน้ำฝนยังไม่ออกเลยนะไอ้คันข้างหน้าหนักกว่าค่ะ
พอดีเลยน้องแบมมีเพื่อน
เขาบอกว่าไม่เห็นทางนะคะเพราะฝนตกหนักค่ะ
เซฟกับซันเล่นอยู่นั่น
เออ เออ โอ้ดูดูดูพุ่งลงข้างทางยังดีกว่าไปประสานงานกับฝั่งตรงข้ามนะคะอันนี้เขาพยายามจะหักหลบเนาะแล้วก็ไปชนกับหกล้อปรากฏเป็นคนตายหนึ่งคนนะคะ
เออ นี่แหละเนาะเพราะว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา
ชื่อว่าคุณมงคลคุณชื่นอายุห้าสิบหกปีค่ะเส้นนี้คือเส้นยางพุทธไทยสงฆ์ที่บุรีรัมย์ค่ะสาเหตุก็อย่างที่บอกเขาสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นที่ปัดน้ำฝนอาจจะปัดไม่เคลียร์หน้ารถทัศนวิสัยไม่ชัดเจน
ใช่คือบางครั้งฝนตกหนักจริงๆเพราะฉะนั้นจอดเถอะอย่าเพิ่งไปต่อเลยเนาะ
ล้อไม่ดี ไม่
ไม่เกาะถนน
ไม่ดึงน้ำไม่เกาะถนน
โอ้ย
เนี่ยจุดนี้เขาเรียกว่าแยกวัดใจค่ะที่อินเดียนะไม่ใช่บ้านเรา
ถ้ามันถลายไปอย่างนั้น
นั่นก็มีส่วนประกอบหลายอย่างแหละ
อินเดียก็มีเหมือนกันมอเตอร์ไซค์มาจากนั้นเก๋งก็มาค่ะแล้วก็วัดใจกันไปวัดใจกันมาแบบนี้โครมเขาให้นะคะเนี่ยอยู่ที่รัฐราชสถานค่ะดูอีกครั้งโอ้
โอ้ อันนี้อินเดีย
โดนแชร์กันเยอะ
งาน
คนทุกวันนี้ทำร้ายกันโดยที่ไม่เกรงใจอะไรเล
มองหน้า
ย
นักข่าวเลยโทรไปสอบถามเมียคนเจ็บนะคะ
อืม
มองหน้ากันมองไปมองมาไม่พอใจก็ตีกัน
เล่าให้ฟังว่าช่วงตีหนึ่งของเก้าสิงหาคมค่ะ
สุขภาพสุขภาพจิต
คือผัวไปนั่งดื่มสังสรรค์กับเพื่อนแหละขากลับก็จะแวะลำปางอย่างที่บอกไป
มัน เหมือนมันไม่เป็นปกติแล้วอยากทำอะไรก็ทำตามใจตัวเอง
แต่ที ดื่มในตลาดเดียวกันแล้วก็ตามมาทำร้าย
ก็คนเขาบอกว่ามีสิทธิ์ไงสิทธิเสรีภาพหนูอย่าอ่านเนื้อ
ตอนแรกตั้งธงว่าชิงทรัพย์แล้วหนีไป แต่สุดท้ายอาจจะเป็นเรื่องของการเคืองกันหรือเปล่า
เนื้อหานี่ยังไม่จบเลย เรื่องความเป็นครู
อาจจะเป็นเพราะว่าคนให้ข้อมูลว่าผัวเธอ
กูโบเบละ
ไปชนแก้วของเมียที่หนึ่งในแก๊งนั้นจีบอยู่
ต่อด้วยกุ้ง
เออก็ไม่พอใจไม่พอใจ
โอเค
ก็เลยตามมา
เสร็จ
ต่อด้วยกุ้ง
รุม
เรียบร้อยกินข้าวหรือยัง
ต่อด้วยกุ้งมามามากินกุ้งด้วยกันมากินกุ้งด้วยกัน
อามุนามากินข้าว
มาเด้อมาเด้อยายกินกุ้งหมดแล้วเด้อ
อารมณ์หนำใจแล้วก็เพ่น
อ่ะ
กินปูหมดเป็นตัวแล้วเด้
หนีกันไป ก็ไม่รู้นะคะว่าใช่สาเหตุไหนกันแน่
อ
หมูมาลูกมากินข้าวกินกินแล้วใช่ไหม
มาเด้อมาเด้อ
ขวดกันอยู่ดีแล้วมีกลุ่มวัยรุ่นประมาณคนนึง
ไปไปอาบน้ำ
เดินมาแล้วก็เอาขวดมาฟาดด้านหลังซึ่งซึ่งสามีหนูเขาก็ไม่รู้ไงว่า
นอนมากินข้าวก่อนมา
จะมีแบบตามมาทำร้ายแล้วเพราะเขาก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรกับใครนะคะยอมรับผิดว่าเออ
จะลุกแล้วนะนี่
เมาคึกคะนองแบบว่า เหมือนอาจจะมี
อ่ะลูกมาหนูจะกินอะไรนี่มีฮอทดอกมีขนมปังปิ้ง มีข้าวต้ม
ไม่มีค่ะ
กินข้าวต้มดีกว่า
พูดเรื่องที่มัน
มีกุ้ง
แต่จริงๆไม่มีอะไรเลย
แม่จะกิน หนูจะกินอะไร
อ๋อจะกินผลไม้
กินข้าวด้วยลูก
ผัวเธอใช้ชีวิตผิดปกติเลยหลังจากนี้อะค่ะ ก็อยากจะให้ตามตัวคนก่อนออกมา ว่าตัวลุงพลเป็นคนที่บริสุทธิ์ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการตายของน้องชมพู่
โอ้ยยังบ่แล้วอยู่
ต่อไปค่อยไปลดหุ่นทีหลัง
ครอบครัวคุย
มาเด้อมาเด้อรออยู่เด้อพ่อซันเด้อ
ชมพู่นี่ยังบ่แล้วอยู่
ผิดให้หมดเลยคนที่เคยกล่าวหาลุงพลอย่างเงี้ยค่ะอ่ะใครบ้างเนี่ยลุงพลก็เตรียมจะบินแล้วนะคะ
อืมกินซ้อมมาเหอะ ชอบพี่ก่อน อ่ะกินมาเลยทีนี้อ่ะ
เรียกน้องแบมขึ้นมาให้ด้วยพ่อซัน
เอาก่อน
เรามีพ่อบ้านกับแม่บ้านมาด้วยบ้านหลังนี้นะ
ดู
พ่อบ้านคือพ่อซันเตรียมไว้ให้เราหมดเอานี่ไปเวฟไปให้เราแล้วเข้าไปอาบน้ำเราเรียกเข้ามากินยางผมไปอาบน้ำก่อนแล้วเราก็มีแม่บ้านแม่ครัวแม่สีเรือนด้วย
อืม อืม ครบ
เตรียมถ้วยเตรียมอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ล้างด้วย
อันนี้อันนี้
สุดยอดอันนี้
ของย่าหรือของใคร
เหลืออย่างเงี้ยไปทำ
อ่ะใส่นี่
บ้านให้ล่าสุดก็ไปทำครัวให้อย่างเงี้ยค่ะมันมีกระแสข่าวมาบอกลุง
บ้านหลังนี้พิเศษหน่อยเพราะว่าอาหารเหลือเมื่อคืนนี้ก็คือ
ของน้อง
อบกุ้ง
อ่ากิน
เยอะเลย
อ่ะมากิน
ฮอทดอก
เมื่อวานนี้พวกเราพากันอิ่มปูนึ่งปู
เอาไหมเอาฮอทดอก
ช่วยเหลือ
เมื่อคืนนี้มีอาหารอบกุ้งมาอีกก็เลย
อันนี้ยังไม่ใส่ค่ะ
หนูจะกินอันนี้
เอาทำให้ลูก ทำให้ลูกเอาทำให้ลูก
อ่าจะกิน
ไอ้ไอ้
ลุงพลบอกอย่างนี้
พอแล้วไม่ต้องเอาเยอะกินหมดก่อนแล้วค่อยเอาอีก
อื่นๆเนี่ยเพราะว่า
ก็เลยเป็นหลังที่พิเศษสักหน่อยนึงและเป็นหลังที่มีเด็ก
ข้าวต้มไงข้าวต้มไง
เอาข้าวต้มไหมคะ
ด้วยเด็กจะรวมกันอยู่ที่นี่สามครอบครัว
โอกาสที่ได้รู้นะคะว่าเรื่อง
นั่งลงกินดีๆอย่าเช็ดใส่เสื้อมันเหม็น
ใจคือลุงมองอย่างนี้ว่า
เปิดแอร์ก็ได้
ไม่ชวนพี่แบมขึ้นมาด้วย
โตเลย
พี่แบงยังไม่
ไม่ได้เปิดแอร์เหรอนี่
ไม่ที่ปิดไว้
อืม
ยิ่งใหญ่
เปิดยังไงวะ
เปิดเลย
พี่แบงโดนนำเชื่อเชื่อเปียกเหมือนกัน
กดโอ๊ย เออ
เดี๋ยว
ไม่พี่แบง
พี่แบมไปเล่นทีหลังหนูเลยหนูหนูไม่เรียกพี่แบมขึ้นมาด้วย
พี่แบมมาแล้ว
พี่แบมเล่นหลังเพื่อนพี่แบม
นั้นจะคิดยังไงก็คิดไปมีสิทธิ์จะคิดได้และที่ผ่านมา
บ๊ายบายคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนเด้อไปดูหลานก่อนหลานลงไปเล่นน้ำเดี๋ยวไปเคลียร์หลานให้เรียบร้อยก่อนคลิปนี้อาหารเช้าบ๊ายบายบ๊ายบาย
เดี๋ยวรอก่อน
ส่วนใหญ่ที่เขามาหาเขาก็มา